วันนี้เราจะมาทำรถ Lotus Electra นะครับ นี่อยู่ข้างหลังเราคันนี้สีเขียวหล่อๆ ก็หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ มาดูกันนะว่าเป็นยังไงก็คือเบื้องต้นเนี่ย Lotus คันนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นขอบขาวคาดดำนะครับ นี่ขาวคาดดำก็จะประมาณนี้เลยนะ ตัวกรอบเป็นสีขาวติดอยู่ตรงกลางนะครับ ข้างหน้าเขามีความโค้งนิดนึงนะครับ เวลาใส่มันจะมีความโค้งนิดนึงนะ เพราะว่าตัวรถเนี่ยมันเป็นป้ายยาวนะครับนะ ป้ายยาวแล้วมันจะมีโค้งปลายๆนิดนึง แต่ว่าเราก็ทำโค้งใส่ให้ลูกค้านะครับ มาดูใกล้ๆกันนะครับว่าเป็นไงบ้างนะมานี่ข้างหน้าลูกค้าก็จะเป็นขอบขาวคาดดำนะครับนะ ดูนะครับนะ ลูกค้าเลือกมาเป็นขอบขาวคาดดำนะครับ ตัวลิ้นกันชนลูกค้าเนี่ยเป็นสีดำนะครับ กับสีส้มนะครับนะทำให้ตัวป้ายเนี่ยดูเด่นขึ้นมาเลยนะ สีขาวเนี่ยตัดออกมาเลย ไม่กลืนนะครับนะ เพราะว่าตัวแผ่นป้ายเองมันเป็นสีขาวอยู่แล้ว เลือกขอบขาวคาดดำมาทำให้ดูแบบเข้ากันอยู่แล้วนะครับนะ พอมองไกลๆเนี่ยเด่นชัดเลยนะครับนะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างหลังกันต่อนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ มาตามมากันนะครับนะ ข้างหลังมันจะเป็นแบบยาวนะครับ ตัวแป้นของเขาจะเป็นแบบยาว แต่ว่าเราสามารถติดลงไปตรงกลางตรงนี้ได้เลย ให้มันดู balance นะครับนะนี่ตัวตรงเนี้ยช่วงเนี้ยจะเป็นสีดำนะครับนะเขาเรียกว่าช่วงกันชนหลังเนาะกันชนหลังจะเป็นสีดำนะครับ ข้างล่างของตัวป้ายเนี่ยมันมีไฟด้วยนะเหมือนเป็นไฟ LED อะนะครับนะเราจะติดขยับขึ้นมาเพื่อให้ไฟ LED เนี่ยมันได้ใช้งานได้ปกติเราจะไม่ติดบังนะครับนะแล้วก็ข้างบนจะเป็นกล้องแล้วก็จะติดป้ายเนี่ยไม่ชนมันจะพอดีกันเลยอะเนี่ยช่วงระยะของตัวป้ายทะเบียนกับกล้องแล้วก็ไฟ LED ข้างล่างพอดีกันเลยนะครับนะสีขาวเนี่ยมันจะตัดกับสีพื้นดำอยู่แล้วนะครับนะยิ่งเป็นขาวคาดดำทำให้ดูสวยหนักเลยนะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากจะทำกรอบป้ายกันน้ำแบบเจ้า Lotus คันนี้นะครับนะสามารถติดต่อเข้ามาเราตามช่องทางเดิม Line @autoframe หรือเบอร์โทรศัพท์ 0948188553 เหมือนเดิมนะครับนะอย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมันไว้นะครับเข้าไปดูในเพจเรานะครับนะว่าป้ายทะเบียนกันน้ำคืออะไรก่อนทำจะได้เข้าใจขั้นตอนเบื้องต้นก่อนนะครับว่ามันผลิตยังไงออกมาแบบไหนและใช้งานยังไงนะครับนะไปวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ